ป๊อคลานมาเร็วเร็วเร็ว แล้วคลานมาเร็ว คลานมาหามาม่าเร็ว เร็วเร็วเร็ว มานี่คลานมาทางนี้ มาเร็วอย่าดื้อเร็ว ป๊อ ไปป๊อคลานมา คลานมาเร็วเร็ว เร็วลูก ป๊อ มาเร็ว มาเร็ว คลานมาเร็วเร็วคลานมาทางนี้ ไปไหนแล้ว เร็ว ป๊อ ป๊อ ใช่ป๊อ ป๊อ เร็ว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  มาทางนี้ คลานมา เออคลานมา คลานมา คลานมาเร็ว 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 ไปไหนต่อ เอาอะไรหนูจะเอาอะไรเอาคลานเร็วเร็วเร็วคลาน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  คลานเร็ว คลานเร็วลูก อ่ะกลับไปนู้น ไปคลานไป คลานไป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 เร็วคลานเร็วคลานเร็วคลานเร็วเก่งจังเลยเก่งจังเลยหมาที่ไหนเนี่ยทำไมเก่งจังเลย เก่งจังเลยเจ๊โป๊ หืม ไหน เอาอีกปะ เก่งจัง เก่งจัง เก่งจังเลย มามามา มา เออ มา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  มามามา มามาโอเค เอาอีกเหรอ <laughs> หนำเลียบไม่คลานบ้างเหรอลูก หืม เลี้ยวเอาป่ะ